สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดี พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนและป๋าธรรมรัตน์นาสาชาตินะครับสวัสดีทนายวุฒินะครับหัวหน้าพรรคใหม่และทีมงานพรรคใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดี FC นักรบด่านเถื่อนกันทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 เมษายน 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 9:43 น.นะครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้ป้อมประนอมก็ไม่ได้ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ก็ มีโอกาสดีๆนะครับได้ขับรถก็มาเจอด่านนะครับด่านส่วนมากจะเป็นด่านจราจรนะครับเราก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องทางบ้านนะครับที่กำลัง เที่ยวสงกรานต์นะครับ ประเพณีที่ดีงามสำหรับเมืองไทยนะครับ หลายปีแล้วที่ไม่ได้จัดงานสงกรานต์นะครับปีนี้ก็ชื่นฉ่ำนะครับ <coughs> ป้อมประนอมวันนี้ก็มี สิ่งดีๆนะครับมานำเสนอ และอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับอีกมุมนึง ก็ดีนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทางบ้านนะครับสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะ ช่วงนี้ด่านเยอะ บอกให้นะครับด่านเยอะคู่กับคนไทยนะครับขอไม่ได้เลยครับ คืนความสุขให้ประชาชนนะครับเนื่องในวันสงกรานต์นะครับผมว่า ไม่รู้ว่าตำรวจนะครับที่ตั้งด่านกันเนี่ยเพื่อหวังอะไรนะครับหวังลดปัญหาหรือจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เพราะว่า จริงๆกฎหมายจราจรมันสามารถว่ากล่าวได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตำรวจจะว่ากล่าวหรือออกใบสั่งนะครับ แต่ในส่วนตัวผมคิดว่าเขาออกใบสั่งนะ แต่ไม่รู้ว่าสน.ราษฎร์บูรณะนะครับตอนนี้จะทำยังไงครับเดี๋ยว ป้าประนอมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมกันนะครับ ว่าด่านอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ทางด่วนนะครับเป็นทางด่วนกม.9 ของถนน สุขสวัสดิ์นะครับตอนนี้ก็ อยู่อีกตรงที่ผมยืนอยู่เป็นถนนประชาอุทิศนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาดูว่าเจ้าที่ เขา เป็นจุดอะไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ <coughs> ดู ด่านสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทำงานไปก่อนนะครับเราก็ ดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามผมป้อมนอมไลฟ์นะครับเรามาดูชมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นด่านหรือเป็นจุดอะไรนะแต่มีป้ายนะครับ บริเวณตรงนี้มีป้าย หยุดตรวจนะครับแต่ป้าย150 เมตรยังไม่มีนะครับกล้องไม่มี กล้องไม่มีนะครับ ไม่มีมีแต่ป้ายนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นของสน.ราชบูรณะนะครับ บริเวณตรงนู้นจะมีโต๊ะนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้นั่งนะครับ มีใบสั่งแต่ละนายนะครับ แต่ละนายจะมีกล้อง body camera นะครับจุดติดตัวนะครับ อยู่2ท่านนะครับ นะ ป้ายหยุดตรวจนะครับไม่มีบอกว่าเป็นจุดอะไรนะครับมีแต่คำว่าป้ายจุดตรวจนะครับ จุดกวดขันวินัยจราจรจุด อะไรแบบนี้ไม่มีนะครับมีแต่ป้ายจุดตรวจนะครับไม่รู้เขาตรวจอะไรแต่ที่เห็นนะครับก็คือ กวดขันวินัยจราจรนะครับตรวจ เบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ป้าย หยุดตรวจตรงนี้นะครับ แต่ไม่มีคำเขียนคำว่า ผู้ควบคุมด่านนะครับเป็น พันตำรวจโทเด่นชัย อยู่ไกลนะครับ วัฒนะ วิจิตร นะครับน่าจะใช่นะ เพราะมันอยู่ไกลนะครับสายตาผมไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เลยนะ น่าจะเป็นหัวหน้าด่านนะครับท่านนี้นะครับเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวสอบถามหน่อยว่า เป็นด่านอะไรครับ ถ้าจะเป็นด่านนะครับต้องมีให้ประชาชนดูนะครับ150 เมตร ให้เขาดูว่าก่อนถึงด่านนะครับหรือจุดกวดขันก็คงจะมีนะครับเพราะเราจะลดปัญหานะครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุ ให้พี่น้องตรงนี้มันเป็นทางร่วมทางแยกนะครับใต้ทางด่วนเห็นไหมครับมันมาจาก ในประชาชนที่ขับรถผ่านมาตรงนี้มันเป็นทางร่วมทางแยกนะครับที่มาแบบนี้นะครับมีถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนดักอยู่แบบนี้มันอาจจะเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับแบบนี้นะครับ ในส่วนหนึ่งมุมมองผมว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมาตั้งบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน โอเคมันอาจจะสบายเจ้าหน้าที่เพราะว่ามันตรงนี้มันบังมันมีแดดบังแดดนะครับ เดินข้ามฝั่ง นี่แล้วกันนะครับ ตามนี้แล้วกันนะ ก็ นี่ครับให้เขาทำงานกันไปนะครับนี่คือ ช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ช่วงสงกรานต์นะครับก็ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ก็สวมนะครับเพราะว่าท่าน ก็จะมาเจอนะครับ เจ้าที่ตำรวจหลายสน.หลายพื้นที่นะครับเป็นด่าน กวดขันวินัยจราจรนะครับมันก็ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เพราะว่าในส่วนหนึ่งนะครับ พวกผมนักรบด่านเถื่อนก็ไม่สนับสนุนใครให้กระทำความผิดอยู่แล้ว ก็อยากให้สวมหมวกกันน็อกนะครับ กันทุกๆคนนะครับที่ใช้ทาง ร่วมกันนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับพรบนะครับก็อย่าลืมต่อนะครับ เห็นไหมทุกคนก็มาแบบนี้นะครับก็สวมหมวกกันน็อกนะครับใครไม่สวมก็ต้องโดนนะครับเป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชม ก็ฝากนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้ามีการหยุดตรวจหยุดอะไรแบบนี้นะครับมันทำให้รถสะดุด เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามีด่านนะครับมาเห็นป้ายอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่เขาก็น่าจะว่ากล่าวนะครับเพราะว่า แต่การว่ากล่าวไม่มีหนังสือนะครับว่าด้วยปากเปล่านะที่เห็นนะเพราะว่าถ้าจับก็คงจะออกนะครับออกด้วยใบสั่ง นี่เขาว่ากล่าวนะครับ ไม่เป็นผู้กองน่าจะเป็นหัวหน้านะครับ กล้องตามด่านก็ไม่มีนะครับแต่มีกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่อยู่ นายนี้ก็มีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีที่เข้ารับชมผมป้อมนอมไลฟ์นะครับ ก็มาแบ่งปันบรรยากาศนะครับถนนประชาอุทิศซอย3นะครับตรงนี้นะประชาอุทิศซอย3ใต้ทางด่วน พระราม2นะ โดนอะไรครับ โดนสวัสดีครับ
ครับผม
โดนอะไร
แล้วก็อะไร เราเพื่อนพี่เรา
ฮะ
เพื่อน
รอเพื่อน
ครับผม
โดนข้อหาอะไรตำรวจจับอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีใบขับขี่ รอเพื่อนทำไมอ่ะ
ไปซื้อจะลามาไงเพราะว่าเจอจำ
แล้วใครเป็นคนขับ แล้วใครเป็นคนขับครับ
เพื่อน
เพื่อน แล้วเพื่อนไปไหนไปโรงพัก
ครับผมไปแล้ว
ไปเสียค่าปรับ
สองครับ
หรือยังไง มากันกี่คน
สองคนสองคน
สองคนนั่งสาม
นี่แหละสองคน
ซ้อนสาม
สอง
สามคน ก็ ประชาต่างชาติครับท่านผู้ชมนะ ใครเป็นหัวหน้าด่านครับสวัสดีครับท่านครับ ตำรวจไทยนะครับ ผมพูดตรงๆนะเอาจริงๆเนี่ยผมยกมือไหว้จริงๆนะ ผมยกมือไหว้จริงๆนะเมื่อกี้นี้นะ คือควรเป็น ประชาชนก็ถามนะครับท่านผมว่าท่านมีปากนะไม่ใช่ว่าท่านไม่มีปากนะ เราขอสอบถามนะครับว่าด่านนี้เป็นด่านอะไรควรคุณที่จะมา มาพูดคุยกันดีไหมอย่างนี้นะครับมันควรที่จะดีเพราะว่าเราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะ
จะมานะ
สวัสดีผู้กอง อันนี้ด่านอะไรครับท่านครับ
การ
ด่านอะไรครับ
จราจร ด่านกวดขันในจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับมันมีแผนมี
ด่านกวดขันวินัยจราจร อ๋อ อันนี้เป็นแผน
แผนของบกครับ
อ๋อ
แผนบก
ก็ตาม
ตามแผนเลย
ตอนนี้ผมคุยกับ
หน้าด่านครับหน้าคือพันตำรวจโท
หัวหน้าด่านอ๋อ ตามป้ายไหม
ตามนี้ครับ
อ๋อ
ตามป้ายถ้าจะมีข้างหน้านะครับข้างหน้าจะมีข้างหน้ามีจุดตรวจครับจะจุดตั้งอย่างนี้ครับข้างหน้ามีจุดตรวจตามเข้าด่านนะครับ
เป็น อยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับผม
แต่กล้องวงจรไม่มีเนาะตรงนี้
วงจรปิดมีทุกอย่างครับมีครับ
แต่มีบอดี้
นะครับมีหมดครับ
ท้าย
มีหมดครับขนมชาที่มีหมดครับ กล้องวงจรปิดมีหมดครับ
ไม่ท่านนะ
อะไรนะ
เขาเข้าใจอยู่ว่ากล้องตัวนั้นแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเวลาตั้งด่านเนี่ยเขาให้ตั้งอยู่ที่หน้าด่านใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่นี้ครับ
แต่ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับกล้องยังไงครับคือกล้องเขาไม่มีครับกล้องเขาทุกคนจะมีหมดครับ
โอเคกล้อง นี้มีนะครับ มีครับ
คือกล้องทุกคนครับตำรวจจะติดกล้องทุกคนที่ตามตลอเขาแจกจ่ายมาจะมีการติดกล้องเวลาพูดจาประชาชนครับ
แต่
ส่วนมากจะเน้นนี่ก็สิบข้อหาหลักนะครับ
กล้อง มีอะไรบ้างครับท่านมีอะไรบ้าง
ตามที่จะ
มีอะไรบ้างข้อหาหลักๆเนี่ย
เอาอันนี้ ไม่ทราบเลยครับเนี่ยไม่ทราบไหมว่าสิบข้อหาหลักมีอะไรบ้างที่จริงคุณต้องน่าทราบนะผมว่านะ
ไม่ผมอยากถามอย่ามาเถียงผมนี้ผมถามท่านเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ตอบ
ท่านออกสื่อเนี่ย ท่านพูดกับ
เดี๋ยวนะถ้าคุยกับคนหน้าด่านคนนั้นไม่ใช่ว่าสิบข้อ
ไม่ คือผมไม่ได้มาทะเลาะกับท่านนะผมมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง
เขาใช้โยสิบข้อหาหลักนะ
นะสวัสดีครับท่านครับ
ใครครับผมจะ
อันนี้ผมคุย
ตอบให้นะครับ
พันตำรวจโทเด่นดนัยวัฒนวิจิตรนนท์สารวัตรจราจรสน.ราษฎร์บูรณะครับเป็นหัวหน้าด่านวันนี้เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานก่อนนะครับถ้าสงสัยพี่ถามอะไรเดี๋ยวหลังด่านหรือไปอยู่ที่สนเดี๋ยวพี่ถามผมได้เลยนั่งคุยกันได้เลย
กับท่านเดี๋ยวนะ ได้ครับ เอาถามตรงนี้ครับผมถามตรงนี้ท่าน
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ครับพี่
เอาทำไมไม่ได้
เราทำงานครับผมเราทำงานครับพี่พี่ก็ถ่ายก็ถ่ายไป
ทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยหมดด่านทุก11 โมงคุมหน้ากากนะ
เอาแล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านถ้าท่านไม่อยากคุยก็ไม่อยากคุย
ถ้ามีข้อมูลค่อยถามนะเดี๋ยวจะข้อมูลให้ไม่ใช่เรา
ถ้าท่านไม่อยากคุยก็ไม่อยากคุย
คุยครับพี่เราทำงานครับผม
อันนี้ท่านออกกล้องไปแล้วท่านไม่อยากคุยก็ไม่อยากคุยผมไม่อยากคุยเหมือนกัน ถ้าปฏิกิริยาตำรวจเป็นแบบนี้นะครับ ประชาชนเขาถาม นะครับมันควรที่จะมาแบบพูดคุยกันดีๆไหมฮะ เราก็ไม่มีปัญหากับเจ้าที่ตำรวจนะผมลงไปนะครับหลายร้อยด่านไม่มีปัญหานะครับอย่าใช้อารมณ์ นะ เป็นตำรวจนะครับมันนี่ ให้ผมไปถามทำไมล่ะผมรู้ แต่ผมชื่นชมนะ เนี่ยท่านผู้กองเนี่ยผมชื่นชมท่านนะ ชื่นชมเพราะอะไรนะครับท่านก็คุยกับผมนะครับ คุณทำงานนะครับคุณก็ทำ ผมไม่ได้ว่านะครับขอแค่พูดคุยนะครับ ท่านเป็นถึงโอ้โห ระดับพันโทแบบ คุยกับประชาชนนิดหนึ่งไม่ได้เลยท่านนะครับศักดิ์ศรีของท่านมันโอ้โหแบบมันสุดยอดจริงๆนะครับคุยกับประชาชนคนอย่างผมไม่ได้เหรอ เราก็ไม่อยากมาหาเรื่องกับเจ้าที่ตำรวจนะครับเราก็มาประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนเขาได้สวมหมวกกันน็อกนะครับจะไม่ได้ทำผิดวินัยจราจร นี้มันเป็นแผนเราก็รู้นะครับแต่สิ่งที่ไม่เห็น กล้องไม่มีแต่คาเมล่าเนี่ยมี นะ ไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมก็อย่าตั้ง มันมีไหมคุณไปบอกผมเนี่ยอยู่เอาใช้กล้องตัวนู้นมันเป็นคำสั่งของผบ.ตร.ไหมอ่ะ ถ้าตั้งด่านนะ พูดมาแล้วขึ้นเว้ย เรา จะให้ผมไปสอบถามทำไมอ่ะในสน.สอบถามท่านท่านเป็นคนนะครับท่านมีปากนะผมก็ต้องสอบถาม นี่แหละครับทำไม พรรคใหม่กับ นักรบด่านเถื่อนถึงได้เกิดขึ้นมานะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พวกเรานะครับ จะเข้าไปปฏิรูปนะครับขบวนการ ของตำรวจแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ระเบียบการตั้งด่านเนี่ยถ้ามันไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยว เอาไปแก้กับระเบียบเป็นกฎหมายดีไหมครับ ถ้าผิดระเบียบไม่มีนะครับแจ้งจับมันเลยอย่างนี้นะครับมันควรที่จะทำแบบนี้ไหมครับ เพราะว่าอะไรนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับการตั้งด่านการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันต้องมีอะไรบ้างนะครับและอย่ามาย้อนผมนะครับว่าคุณมาคุณไม่รู้เหรอ ประชาชนไม่รู้ไม่ถามมันถามไม่ได้เหรอเอาผมถามหน่อยมันถามไม่ได้เหรอครับ คุณเป็นตำรวจนะครับคุณกินภาษีประชาชน เราถามว่าข้อหาหลักๆเนี่ยที่คุณจับประชาชนเนี่ยมันคืออะไรไม่ใช่คุณมาย้อนถามผม คุณย้อนถามแล้วมันได้อะไรครับคุณตอบมานะครับคุณนี่คุณกำลังสื่อสารนะครับสื่อไปหานายนะครับไปหาท่านผบ.ตร.ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยมาย้อนถามผมว่าคุณ ไม่รู้เหรอ ผมไม่อยากพูดคำว่ากูก็มึงนะเพราะว่า โอ้โห คือ มันสุดคำบรรยายนะครับเราเห็นกริยาแบบนี้มัน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แบบนี้ผมไม่ปลื้มแล้วกันนะ ผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะผมไม่ปลื้มแล้วกันนะครับการทำงานนะครับการสื่อสารกับประชาชนเนี่ย มันสื่อสารแบบนี้เหรอผมถามหน่อยนะ ก็ว่ากันไปครับการตั้งด่านไม่มีกล้องวงจรแบบนี้นะครับ มันถูกต้องหรือไม่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ เห็นท่านเก่งน่าดูอ่ะ พันตำรวจโทเด่นชัยเนี่ย สน.ราชบูรณะนะ ผมอยากจะรู้ท่านเหมือนกันนะครับการตั้งด่านโดยไม่มีกล้องเนี่ย ถ้าร้องวินัยไปนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ค่อยว่ากันแล้วกัน นะ อย่าเก่ง เอาให้ชัดเจนนะครับ นะการตั้งด่านนะครับ ไม่ใช่บอกว่าให้ผมมาดูกล้องตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ระเบียบนะครับ ขอบอกนะครับค่อยไปว่ากันนะครับจะเลนะครับ ก็ฝากถึงจเลตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผบ.ตร.นะครับกำลังชม รายการผมอยู่นะครับก็ เอาเรื่องนี้นะครับ ไปดูนะครับว่าเขา ทำตามท่านไหม ผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่มีน้ำยานะท่านผบ.ตร.ท่านมีน้ำยานะครับ นะ สน.ราษฎร์บูรณะนะครับผมบอกเลยนะอย่าเรียกตำรวจอ่ะ เรื่องนี้นะครับเก่งๆอ่ะผมชอบ มากตำรวจเก่งๆอ่ะ ไอ้แผนเนี่ยผมรู้ว่าตอนนี้คือทางนครบาลเนี่ยเขามีการตั้งจุดตรวจ นะครับจุดกวดขันวินัยจราจรนะครับหลายพื้นที่นะครับเรารู้อยู่นะครับเราแค่ลงมาสอบถาม ด่านไหนถูกไม่ถูกก็ว่ากันไปนะครับตามระเบียบตามคำสั่งของตลนะครับท่านคงรู้นะครับ อย่ามาถามผมว่าไม่รู้เหรอ พอผมถามคืนคุณไม่รู้เหรอการตั้งด่านคุณให้ผมชี้ไปนู่นไอ้กล้องวงจรนะครับมันเป็นกล้องวงจรของใครอ่ะ การจราจรนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็คล่องตัวนะครับเป็นถนน ประชาอุทิศนะครับ ขาเข้าขาออกก็คล่องตัวนะครับอันนี้เป็นมาจากทางพระรามสอง ที่ท่านผู้ชมเห็นทางนี้นะครับมันเป็นทางร่วมทางแยกนะครับตรงนี้ รถ อาจจะ มึนงงนะครับที่เห็นด่านนะครับเจ้าที่มายืนดักอยู่แบบนี้นะครับผมสอบถาม วินแล้วบอกว่า <coughs> ช่วงนี้ตั้งนะครับเราไม่ได้ว่านะครับตำรวจทำถูกท่านก็ทำไปนะครับ เราไม่ว่านะครับ อย่ามีอารมณ์ มีอารมณ์ผมชอบมีอารมณ์ <laughs> กลัวแต่ไม่มีอารมณ์นะครับ <laughs> ชอบมากนะครับตำรวจที่มีอารมณ์นะครับเห็นประชาชนเห็นกล้องไม่ได้แบบนี้โคตรชอบเลย ดูแล้วกันครับ ท่านจันเล <laughs> เป็นยังไงล่ะตั้งด่าน ไม่มีกล้อง <laughs> ผมไม่รู้จะหัวเราะยังไงอะ <laughs> ตั้งด่านไม่มีกล้องอ่ะ แต่กล้องคาเมล่ามีนะ วุฒิภาวะของตำรวจนะครับก็ชมกันแล้วกันไปพิจารณากันเองแล้วกันนะครับ วุฒิภาวะท่านดีมากน้อยเพียงไรก็ ดูย้อนหลังเอาแล้วกัน ย้อนมีการมาย้อน ลงมาไม่รู้เหรอว่าเขาจับอะไรมีอะไรบ้าง นี่คือโอ้โหแบบ นี่คือคำพูดของตำรวจกินภาษีของประชาชนประชาชนลงมาถาม มันควรได้รับคำตอบแบบนี้ไหมฮะท่านผบ.ตร.ท่านจเลทั้งหลาย เอาไปประกวดนะครับสน.ราชบูรณะเนี่ยเอาขึ้นแท่นไว้เลย สงกรานต์ปีนี้นะครับผม คืนความสุขให้ประชาชนนะครับถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคืนอะไรให้ประชาชนบ้างนะครับมีหมวกกันน็อกแจกไหม หรือออกแต่ใบสั่ง ข้อแห่ง นี่สิ่งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นของคู่บ้านคู่เมืองก็คือไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจด่านกวดขันวินัยจราจรเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกับเทศกาลนะครับ ดีใจไหมครับ พี่น้องทางบ้านนะครับดีใจไหม ชื่นใจไหมครับท่านผู้ชม ยืนดักกันอยู่แบบนี้ ยืนดักอยู่แบบทางร่วมทางแยกแบบนี้ถ้าโดนรถชนตายจะทำยังไงครับ ประชาชนจะผิดไหมครับ ถามหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับเขาเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยครับแล้วตรงนี้เขาจะเลี้ยวไปขึ้นทางด่วนนะครับมันเป็นทางร่วมทางแยก มันเหมาะสมหรือไม่ที่จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้การนะครับเอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับ ทางร่วมทางแยก เขาให้มาตั้งนะครับ ไฟแดงมันมีนะครับแต่เขาไม่เปิด นะ ก็ลองคิดเอานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมช้าหน่อย <laughs> ก็ขอโทษขออภัยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับก็ พูดจานะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็ พยายามนะครับอย่าด่าเดี๋ยวงานเข้านั่นนะครับเพราะว่าตำรวจหลายนายก็เข้ามาดู รายการถ่ายทอดสดๆของป้าประนอมนะครับและของเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับก็อย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับขอเตือนไว้และกัน ด้วยความเป็นห่วงนะ ด้วยความเป็นห่วง มุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกมุม นะ คืนความสุขให้ ชาวบ้านหน่อยได้ไหมด้วยการว่ากล่าวตักเตือนมีทั้งเด็กด้วยท่าน ว่ากล่าวตักเตือนได้ไหมคืนความสุขนะเห็นไหมเจอตำรวจใจดีเขาว่ากล่าวได้
ลองก่อนลองพบ เปิดก่อนให้ดูหน่อย ไอ้หนูลงก่อนลูกใส่กันเนี่ย ใส่ต้องใส่หมวกนะ ฮะ มันใส่หรือเปล่า ไม่ใช่ เนี่ยคนว่าข่าวไว้เนี่ย
ก็ว่ากล่าวได้ท่านนะคืนความสุขให้สังคมมีเด็กด้วย
เอาลงก่อนดิลงก่อน ได้
นะผมจะไม่ถ่ายหน้าเด็กนะครับดูเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ขอให้ว่ากล่าวนะครับเพราะว่า ก็เด็กๆก็สุข
ดูประสานได้รถครับ ไประวังเด้อ
อ้าวนั่นเห็นไหม เจอตำรวจใจดีก็อย่างนี้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่าน
แม่ครับ
นี่แหละคืนความสุขให้
เรื่องนี้ต้องสวมหมวกนิรภัยนะ
ดูท่านผู้กองว่า
ลูกนะครับนะพอลูกต้องสวมหมวกนะลูกนะคุณแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกนะครับสวมหมวกนิรภัยเพราะว่าต้องเทศกาลนะครับเพราะตำรวจก็ทำตามหน้าที่เพื่อรณรงค์ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แม่ก็ต้องสวมหมวกนะสวมหมวกนะครับ ครับคุณครับ
สวมหมวกสวมหมวกขอบคุณมากท่าน นี่แหละคืนความสุขให้ชาวบ้านนะครับ ประชาชนเขาก็ดีใจแล้วเขาเห็นท่านเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก ดีเราก็ว่าดีไปนะครับมันมี อันไหนที่ตักเตือนชาวบ้านได้เราก็ ให้ท่านตักเตือนนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านแล้วกันเราก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสวมหมวกกันน็อกนิรภัยครับแล้วก็พรบอย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำนะครับตำรวจเขาจับก็อย่าไปว่าเขามันว่าไม่ได้หรอกเพราะพี่ๆเขาก็ทำตามหน้าที่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอแล้วกันนะครับการพูดคุยกับประชาชนเนี่ยพูดคุยกับผมเนี่ย ธรรมดานะครับผมไม่ได้มีเกียรตินะครับเยอะขนาดนั้นก็พูดคุยกันมันก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เขาแดดร้อนหน้าออกปฏิบัติหน้าที่สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นกับเขา ใช่ไหมท่าน <laughs> ได้หยุดกับเขาไหมได้หยุดกับเขาไหม สงกรานต์ได้หยุดไหมท่าน ท่านไม่ได้เป็นใบ้นะครับ แต่ท่านไม่อยากคุย <laughs> อ่ะ โอเคให้เขาทำงานอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ด่านไม่มีกล้องค่อยว่ากันนะครับ ก็ร้องกะเลผ่านสื่อตอนนี้แล้วกันนะครับก็ให้ ท่าน สารวัตรนะครับ ไปตอบแล้วกันนะ ไปตอบแล้วกันนะครับกับจเรการตั้งด่านนะครับ เพราะว่ามันมีจุดชัดเจนจุดตรวจนะครับ นะ ว่ากันไป โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมประนอมนะครับนักรบด่านเถื่อน สวัสดีครับ